ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่ปู่ร่มไทรเนาะค่ะมาติดตามแนวทางของปู่ร่มไทรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อสิหาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่ร่มไทรเลยค่ะว่าสิมีแนวทางให้พี่น้องตัวใดเนาะค่ะ
การจ้า
กราบนมัสการค่ะปู่
ครับผม
อันมันเป็นเลขคำนวณเด้อบ่แม่นเลขนิมิตเด้อ
ครับผม
มันเป็นเลขคำนวณ
ครับ
เลขอ่าจักสิถือว่าถือลองๆเบิ่ง
ค่ะเป็นแนวทางนะ
ครับ ให้เป็น
มันเป็น
คะปู
แนวทางเนาะปูเนาะ
แนวทาง อ่าถ้าก็คิดว่าเลขวิ่งนี่โดยมากมันจะเป็นล่างเด้
โอ้วิ่งส่วนมาก
ค่ะ
เนี่ยข่อยวิ่งล่างเด้ข่อยเป็นเลขล่างเด้ผู้ใช้
จะเป็นล่างมาปู
โอ้
บ้านเพิ่นจะเฮ็ดบน
ค่ะ
ครับผม
ข่อยเฮ็ดล่าง
อ๋อของของปู่ร่มไทรเฮานี่เฮ็ดล่างมันบ่ครับ
เออเฮ็ดล่างเนี่ยอ๋อนี่พากันทายเอานี่เฮ็ดอะไรอ่า
ครับผม
อ่ะบานนี้ข่อยลองเบิ่งบนซื่อๆดอก
โอ้มีบทให้พร้อมเนาะค่ะงวด
ค่ะ
เออ
นี้ปู
ลองบนให้พร้อม
อันนะครับท่านพี่น้องนี่ทั้งปูมันก็
อืม นั่นล่ะ
บ่ต้องบอกหยังหลายเพิ่นโยนให้ได้อพี่น้องนี่ล่ะ
บ่เออโยนให้รถแล้วแล้วสิทายเอาแล้ว
ที่เป็นของแท้ครับพี่น้อง อ่าข้างอธิบายไรอ่า FC เพิ่นก็จะปวดหัว
มันขึ้นกระดานบ่ได้ที่เที่ยงขึ้นกระดานได้ก็สิใครอยู่นั่นล่ะ
ครับผม
อืม เขาบ่ให้ขึ้นกระดาน
ปูวงกลมให้อยู่ล้านถ้ำปูนาคกะห้าสอง
อืม อัน นี่ล่ะ 5225 นี่ล่ะเออ
โตเก่าอยู่เด้อพี่น้อง FC มีบนมีลาง
คือเก่านี่ล่ะบาดนี้อันนี้สำรวจอันนี้กันกล่องคัดเก่าล่ะ
จ้า
โกกันกองคักแล้วเนาะครับปู
อืมเออ
กันกองมา
ครับกับมีวันวันที่สิบ
นี่นี่นี่เจ็ดกับ
เลขวิ่ง
ก็วันที่เจ็ด
สองนี่แหละตัววิ่ง
เลขวิ่งคือเจ็ดกับสอง
อืม
เจ็ดกับสองเลข
อืม
เลข
วิ่งเจ็ดกับสอง
เลขติดนี่คือติดเจ็ดติดแปดติดสอง
อืม อืม
ครับผม มันมีบนล่างนะปูเนาะ
แล้วก็คู่ให้ไปจั่งซั้นล่ะ มันก็ตามกันนี่ดอกอันสองหากับบนล่างได้
ครับผม
สองหานี่ซื้อบนล่างได้คือสิบเจ็ดมันสิก็ซื้อบนล่างได้
ครับผมอ๋อบนล่างไว้เนาะ
สามเจ็ดเจ็ดสามสิก็ซื้อบนล่างได้
ครับผม
แล้วที่แน่ที่มันเอา อืมมันจะเป็นจั่งใดก็ได้ แต่ว่าก็ว่าก็บ่ว่าได้รับประกันเด้อเพราะว่ามันมันงวดแรก
โอ้เป็น
ปีแรก
ค่ะ
เป็นงวดแรกของปี
โอ้เป็น
เออ
นะคะ
เรื่องแรกของปีมาครับปู
หกสี่ เอองวดแรกของปีสัมมนามันออกวันที่สิบเจ็ดนี่จ้อย
ครับ ครับมันมันบ่ตรงมือเนาะปูเนาะ
อืม
มันบ่ตรงมื้อ
ปกติถ้าตรงมือนี่
มันมันมันก็มันก็ไล่เบิ่งยากอันเราเราเลขคำนวณเนี่ยมันต้องเอาเลขแรงวันมันมาใส่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
อันนั้นล่ะมันมันก็เลยได้เฮ็ดยากมันก็เลยซ่อมๆเบิ่งซะก่อนน่ะนะ
ค่ะปู
อ่าซ่อมๆเบิ่งซะก่อนว่ามันสิจั่งใดไปจั่งใดเราก็หนึ่งหันน่ะของเขาเจ้าเขียนให้เขาเจ้าไปอันสามสามเก้าลางคนเอาไปปิ้นหัวลงว่าสามหก
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมโอ้
ไปได้จ้อยของเขาเจ้าโอ้ยจัง
ได้จ้อยที่ปูโอ้
อาจจะ
ซี่ก็มี
ปูปู
ถูกนะปูเนาะ
เนาะซั่นเนาะ
ปูเขาเจ้านี่โชคดีเนาะปูเนาะ
อื้อ เออซื้อสามเก้าบ่ได้ก็บ่ปิ้นหัวลงแล้วล่ะเขา
ค่ะเพราะ
ครับผม
น้อยว่า
ว่าสามเก่าดังคักเนาะปูเนาะ
โอ้
เอออันนั้นเป็นจังซั่น
ปูหมานปะค่ะ
โอ้ยข้อยก็คือกันนั่นล่ะข้อยเหลียวว่าสิซื้อสามเก้าบัดนี้ไปเดี๋ยวเห็นอันมันบ่มีสามเก้าบัดก็เลยเอาใบลอตเตอรี่นั่นมันมีสามหกบัดก็เลยเอาได้สองใบ
โอ้ค่ะ
ครับผม
บ่ได้บ่ได้ฮอดทุน
ค่ะ
อืม
บ่เป็นหยังเนาะปูผักไอ้บ่ได้ทุนงวดเดียวแต่ปูถือซุงวดเด้ค่ะงวดที่ผ่านมาปูเขาทุกงวดเนาะ
เท่านั้น ก็ได้อยู่ดอก เอ่อเลขวิ่งก็มันก็บ่ค่อยพลาดดอกไม่ออก แต่ว่าเลขประกบข่อยข่อยบ่คิวปานใด
แม่นค่ะเลขเลขติดปูหางเทียม
อืม อืม
งวดนั้นแฮงมาสามตัวเลยเนาะปูเจ็ดหกหนึ่งมาสามตัวเลย
เออมันก็มาเออแม่นอยู่ 761ก็มาสามตัวน่ะ
แม่นอาทิตย์
เจ็ดถือทั้งบนทั้งล่างล่ะอันนั้นก็ได้
ครับผม
ถ้าข่อยได้แน่ข่อยว่าข่อยมักสองหา
อืมปูมาซองหาเนาะค่ะงวดนี้
อืม เออสองหากับ
โอ้สามเจ็ด
กับกับ7117เนี่ยล่ะ
โอ้ค่ะเจ็ด
อ๋อ
อืม
สามนี่ล่องล่อง
73 มัน
ล่องมากเนาะค่ะปู
ก็บ่ลองแล้ว บางทีถ้า
เพียออกเตี้ย
นำเลย
นำตัวนั้นก็สินำก็สิบอกตรงเลยแม่นล่ะ
ค่ะ นะโอ
เออ
ครับ
้แสดงว่าเจ็ดสาม
ปูปูว่าอยากให้บอกตรงแล้วเนาะค่ะปูว่า
แสดงว่าเน้นเจ็ดสามปู
ปูว่า
เออบอกบอกเพี้ยนๆไปได้ไหม
โอ
จ้า
ครับผม
้ยบอกเพี้ยนเพียนๆเนาะปู
อยากให้ตรงติปู
อืมเออ อย่าให้ตรงนะ
บ่แม่นปูหลีบ่แม่นปูหลีกเลขอันเลขกันบ่เนาะ
เครื่องหมายถูกแม่นเน้นแม่นบ่
นั่นแหล้วมันก็เป็นจั่งซั้นแหละโดยมากมีแต่มันทำไมมีแต่กันน่ะไปตำเฮ็ดไปเขานำเขาเจ้า มันก็ไปตำของเขาเจ้า มันก็เลขคำนวณคือกันเลขกันก็ได้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าตัวกันนั่นเขาเจ้าก็คำนวณคือกันเราก็คำนวณคือกันมันก็บางเผลอๆมันก็สูตรเดียวกันแม่นบ่ล่ะเอ้า
ค่ะ
นั่นล่ะคือความหมายมันเลยตะมันเลยตำกันบ่แม่นว่าข้อยสิรอท่าเลขกันเดะข้อยเฮ็ดก่อนเลขกันแต่เลขออกที่แรกพู้นเดะ
ครับผม
ค่ะ
พอดีเออเฮ็ดปั๊บข้อยจับปากกามาเฮ็ดปั๊บโลดเดะออกแล้ว
ต่องวดเล่นบ่ครับปู ครับต่องวดคือหลังจากหวยออกได้บ่พอขึ้นยังมื้อเช้ามาจัดได้บ่ปู
เออ เออบ่บ่บ่ อันนี้แม่ออกอันหยังก็อยู่ก็บ่ว่าคืออยู่ไสล่ะอันนั้นชื่อว่าหยังล่ะฮึกับลูกน้อยกับลูกเพิ่นพอเป็นสาวนี่แหมอันนั้นอัน อันนั้นแฮ่งอันเลขออกอันหัวที่ออกเลขล่างโทรเอาแล้ว
ครับผม
เฮ็ดไว้ท่ากันหน่อยแหน่เด้อกันหน่อยสิเข้าไปเจ้านี่ล่ะกันว่าโอ้ยสนุกนะข้อยได้คำนวณได้เนาะสนุก <laughs> แล้วสิมาบวกลบคูณหารอยู่นี่สนุกว่า
ครับงวดนี้ปูให้งวดวันที่สิบเจ็ด
เออ
มกราคมสองพันห้าร้อยสิบห้านะพี่น้องเนาะอ่า เลขติดติดเจ็ดแปดสองครับผมเป็นเลขสามตัวคือติดเจ็ดติดแปดติดสอง
อืม แปดบ่มีจักตัวใจ
ส่วนเลขวิ่ง พี่น้องเลขวิ่ง วิ่งเจ็ดกับสองวิ่งเจ็ดกับสองปูให้วิ่งเจ็ดกับสองพี่น้อง แต่ส่วนบน บนปูให้มาก็มีอยู่หกหางนะพี่น้องอ่าส่วน มีก็มีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกศูนย์เก้าห้าสองห้าเบิ้งท่านบอกครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้อ่าส่วนล่างมีเจ็ดสามสองห้าหนึ่งเจ็ดและสองศูนย์ปูวงกลมเห็นบ่ครับอ่ะ
อืม อืม
เน้นล่างสองหาพี่น้องสองหาตัวล่างกับอ่าพิจารณานะพี่น้องเนาะก็มีเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสองศูนย์นี่ครับพี่น้องงวดประจำวันที่สิบเจ็ด อ่ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นเป็นงวดแรกของปี ปีนี้นะปู
แล้วปีนี้แหล้วปีปี65นี่แหล้วลองเบิ่ง
อ่าของปีนี้เนาะ เอาเลยครับปีหน้าเอานะครับผม
อืม โดยมากวันครูแต่เก่ามันออก95เดะ
ครับผมโอ้เก้าห้า
อืม
สมัครวันคู่สิออกเก้าหานะปูเนาะ
เคยออกดูอยู่ อืมโดยมาก อันนี้ไปตามของเก่าหวา
ครับผม
อืมแนวผู้เขาเจ้าออกเขาเจ้าก็อยู่บางกอกพู้นเนาะ
ครับผม
ผู้บอกก็มาอยู่ฮ่มไทรพู้นแหม
ว้า
แม่นอยู่ปู ได้คำปูไปเว้าแล้ววันนี้
ครับ คนหมุนอยู่บางกอก
อยู่ คนบอกอยู่ห่มไส้
คนบอกอยู่ร่มไทรเนาะปูเนาะโอ้
เออ
ลูกสิ
ครับผม
แม่นบ่
เอาไปเว้าอยู่คอนเทนต์เนี่ย
แม่นบ่เออ
สโลแกนของปู่คนบอก
มันเป็นจั่งซั้นแหล้ว
อยู่ห่มไส้
อันนี้ครับพี่น้องแคปหน้าจอ
เออ
คนหมุนอยู่บางกอกนะ
ไว้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้ออ่าทั้งปูเพิ่นก็ให้แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล
แนวทางซื่อดอกเบิ่ง
อ่าให้เป็นแนวทางนะผม
เออคันมันคันมันผ่านงวดนี้ก็ใครอยู่งวดหน้านี่โป๊ะๆโลดดอก
ครับ โอ้ถ้าถ้าเขางวดนี้ก็คือเขาตลอดได้บ่ปู
อืม อืม แล้วเขาตลอดล่ะแต่สิถามมึงยายอ้วนไปหยัง
ค่ะ ยายอ้วนนะ
ครับผม โอ้ฉายาใหม่เนาะ
ชายา
เออ
อ้วน
ยายอ้วนมันมาเรื่อยอยู่
ครับผม
มาดูนะปูหน้าเขาตลอดเลขปู
เห็นเรื่องมาดู
เอานี่แหละครับพี่น้อง
เขามันเข้าตลอด
ให้พิจารณา
ปูไปอันนั้น
อืมเรื่องนี้
เอานะครับ
ลอตเตอรี่เราฝันดีบ่ค่ะ ปู
ฮะ
ฝันดีบ่
จะบ่เรื่องความฝันเด้อ
จ้ะน่ะ
ถ้าข้อยฝันว่าเณรน้อยมาลาสึกข้อยก็ให้เขา
บ่
ครับผม
เออเอาแน่นอนบ่ได้ความฝัน
ค่ะ
โอ้เถาะ
บอกให้ฟังจังหน่อยเลยปู
ครับ
เราให้ฟังจักหน่อยนะปูเพื่อจะได้ว่าโชคดีเด้
บ่ เท่านั้น
FC ได้ยินนะปู FC จะได้จัดเลย
อืมบ่บ่ความฝันบ่แน่นอน
จ้า
โอ้
อืม
ว่าความฝัน
ครับผม เอาที่แน่นอนคือ
อืม คือนี่ล่ะ
สองหาเน้นๆเนาะปูเนาะ
เออจับปากกากับสมุดใส่โลด
อ่าสองห้าเน้นๆ
ค่ะ
อืมแน่นอนดีกว่าแต่บัดนี้ยังสิลุยอยู่
เอ้ย ตะบนนี่ ตะบนนี่ปูเน้นให้ตัวใดปูมีมีหนึ่งห้าเก้าห้าโอ้ที่ที่ขีดบ่ปู
หึ ซุมข่อยขีดนั่นล่ะซุมข่อยขีดนั่น อืมอืม
ที่ขีดคือตัวเน้น
อืม
หนึ่งห้าเก้าห้าสองห้าพี่น้องบน
อืมอืม
เน้นนะครับผม
มันก็อันเดียวกันนั่นล่ะ
ครับผม
แล้วข่อยมาลองเบิ่งบนซื่อๆดอก เพราะว่ามันเคยถือบนกับอัน
จ้า
มันมีบนไปนำเนาะ
จ้า
แมนค่ะแมนเลขปู
อ่าถ้า อ่าเลขอันสามตัวเนี่ยบ่เคยผิดจักเที่ยดอกล่าง
อืม
มันข่อยสูตรล่างนี่นี่
ครับ
ถ้า
ค่ะ
ผมโอ้สูตรสูตรล่าง
บนไปนำซื่อ
อ๋อ
กันบนไว้เนาะปูเนาะกันบนไว้
ๆอ่า กันบนไว้
เพราะว่าบางเทื่อมาทั้งบุญทั้งหลางเนาะปู
เออไม่บางทีมันมันโดยมากมันมาทั้งบนทั้งล่างนะเลข
ครับผมโอ
ค่ะ
ติดนี่
กันไว้ครับแมน
ก็เลยกันไว้ซื่อ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ได้เฮ็ดประกบให้ซื่อ
ค่ะ
มันลองๆมันก็น่าดอกก็คือยัง761สินังหันกับนังหันก็ไม่
ครับผม
อ่าถ้าทั้งบนทั้งล่างคือกันแต่ว่าบ่จับคู่บ่ถูก
ครับ
ข้อยก็ว่าอยู่เดียวข้อยว่าโอ้ยเสียดายเลข6 6886เด้โทษ
ครับงวดสิบไม่ผ่านมาเนาะปูเนาะ
ข้อยโทรซื้อเขาเจ้าส่งเช็คหรือไหม
ครับผมโอ
ว่าสิซื้อ68เอ้ย86 68นี่เลขติดนั่นก็มีเลขติดนั่น
ครับผม ครับ
มันมี6 652
หกห้าสองเรียกจีเมื่อกี้นี่
เออเออข้อยก็เอาบ่เป็นซื่อๆ
งวดเมื่อกี้ ครับผม
มันก็มาทั้งล่างทั้งบน
ครับผมโอมาทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าปูจับปูให้ยังบ่ยังบ่ตรง
นะ จั่งซี้นะ บ่บ่ถือ
ยังตรงเป้า
โอ้ยแต่ซื้อยังบ่ถูกอยู่
ครับผม
สิว่าจัง
อ่ามันมันมันปลายปีเรียกว่าออกตรงวันเนาะปูเนาะ
เออเทิงมันบอกตรงวัน
ก็ได้ บัดนี้
ก็มา
งวดนี้ก็เป็นงวดต้นปีของปีหกห้านะพี่น้อง
มันแจ้งคนเด้อเครื่องผู้ชาวบ้านเพิ่นพาซื้อ
ครับ
17 71นึงหันไว้
ครับผม
มันบ่ออก
โอ
เออ้ปานมันสิมาออกวันนี้เด้อ
ครับ
ระวังงวดนี้เนาะ
ระวังไว้
เออระวัง
ปูเนาะ
มาปูงวดนี้ระวังไว้เนาะปูเนาะ
ระวังหนึ่งเจ็ดไว้เนาะปูงวดนี้
หนึ่งเจ็ด
ผู้ชาวบ้านเพิ่นว่าแฮ่งว่า40น่ะมันเอาจนโอ้49น่ะเอาจนออกพุ่นว่าซั่น
ครับผม
ว่า
944
โอ้
9
แสดงว่าเจ็ดมาแรงเหมือนบ่ปูงั้นนะ
ไปจักให้เด้อไม่ออกเด้อ
ค่ะ
ถ้าข้อยข้อยมักสองนี่
มา
อืมปูมักสอง
โอ้มักสองมันปูถ้ามาสองอยู่รักหน่วยรัก
อืม
จักหลักหน่วยหลักสิบล่ะตัว
โอ้ถ้าชอบชอบสองนะปูเนาะ
ให้แต่ว่ามีสองมานะปูนะ
เออคันมักสอง
ถ้าวิ่งให้วิ่งสองเอ่อหาวงกลมให้ครับผม
ถ้า
เน้นสองวิ่งนะ
ถ้าซุมอยู่ในกรุงเทพเขาเจ้าโทรมาก็ว่าให้เขาเจ้าวิ่งสองนั่นล่ะ
ครับผม
รองเจ็ดนั่นล่ะ
ครับวิ่งสองรองเจ็ด
ค่ะ
เออ
นะพี่น้อง
ถ้าข้อยข้อยมักสอง
ครับ
ค่ะ
ว่าบ่ข่อยดอกว่า
ครับ
ถ้าผู้อื่นเพิ่นสิมักตัวใดก็แล้วแต่
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งปูมากครับผมค่ะนมัสการครับผมที่ให้เป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ
ก็บ่ได้ว่า เออก็เจริญพรเจริญพรเด้อ เอาไปที่แนวทางซื่อ
อ่าครับผม ครับผม
อ่าไปเบิ่งซะก่อน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่ทันอืม
อันอีหยังก็
แน่
พิพิธภัณฑ์
พิ
พิพิธภัณฑ์
อย่ามาถามข่อยยังว่า
พิพิธภัณฑ์
ค่ะพิพิธภัณฑ์
ยังจะกดยากอยู่ดิ
ข่อยยังเว้าบ่เป็นอยู่
พิพิธ
ยังก็อาจารย์ต้องใส่วางเลยก่อน
ภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
พิพิธบ่
เอาจารย์นั่นล่ะพิพิพิธภัณฑ์
เอาพี่น้อง FC ผู้ใด
ข่อยก็
อยากมาเฮ็ดมาสร้างซอยปู่กะ
เดี๋ยวข่อยก็ยังเว้าบ่ถูกเนาะ
จ้ะ
เออ
สามารถเข้ามาทางปู่ได้เนาะค่ะเนาะ
มันเก็บของวัตถุโบราณเก็บของอัน้อันเก่า
โอ
ของเก่าของโบราณ
เออเพิ่นว่าน่ะ คือคล้ายๆกับบ้านเชียงนี่แหม
อ๋อจ้ะ
เออคือคล้ายๆกับบ้านเชียงเฮานี่ล่ะ
ค่ะปู
เออมันสิเก็บของเก่าของแก่ก็มาส
โบราณ
ค่ะ
นั่น อันใดตามก็ตามต่างๆที่หมู่เจ้าอยากมาตั้งโชว์ก็มา
นี่เนาะค่ะก็ที่ทางปู่ร่มไทรเนาะค่ะก็ได้สร้างที่เก็บของโบราณเนาะค่ะพิพิธภัณฑ์เนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะเนี่ยค่ะ อยากร่วมทำบุญกับทางปู่ร่มไทรเนาะค่ะก็โทรหามาติดต่อได้เนาะค่ะ พี่น้องอืมอืมอืมค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นก็เป็นกำลังสร้างพิพิพิธภัณฑ์เนาะค่ะที่เก็บของโบราณเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อยากร่วมทำบุญกับทางวัดปู่ร่มไทรก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ แอดก็เป็นสะพานบุญให้น้องแหละฮะให้พี่น้องเนาะ ค่ะ ปูก็ได้ให้ตัวแนวทางเนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ แอดก็จะเอาลงคลิปให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องนี่เป็นวัดปู่ร่มไทรเนาะค่ะ พี่น้องอันนี้มาให้นี่หน่อยหน่อยอันนี้ให้ค่ะนี่ก็เป็นบริเวณวัดปู่ร่มไทรเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ใหญ่มากสวยงามมากค่ะ พี่น้อง ค่ะ นี่ก็เป็นตัวแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปู่ร่มไทรก็ได้ให้แล้วเนาะค่ะและได้วงกลมให้แล้วเนาะค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกระจัดคัดก็ผ่านเนาะค่ะ มันก็มีรุดมีเข่าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องคองพารวยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอนก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ